หน่วยนี้เอาไว้ก่อนไว้กินมื้อลุนพี่น้อง มื้อหน้า <laughs> มื้อนี้บ่เอา แค่นี้พี่น้องเหลือเฟือ เดี๋ยวให้เขาหมดหน่วยก็จะมาตอนอยู่พี่น้อง จะตอนขยายพันธุ์อีกอยู่ พอได้ตอนอยู่ดอก สิบ่ตอนหลายเนาะสิตอนจักสองกิ่ง เพราะว่าเฮ็ดหลายเราก็เพราะว่าต้นนี้เราซื้อมาเนาะ ซื้อมาปลูกนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ใหญ่พอแล้วแต่ว่าสิบ่อยากตอนหลายกิ่งแต่ว่าสิพยายามขยายเอา สิลองตอนจักสองกิ่งว่าเอาไปหยังค่อยลองเฮ็ดเป็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่อยากเฮ็ด หลายเพราะว่าสงสารต้นพันธุ์เพิ่นเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งได้ผลผลิตจากเขา หรืออาจจะบ่ตอนปีนี้หรอกพี่น้องอาจจะเป็นปีหน้าหรืออาจจะตอนปีนี้แล้วเขาได้รากออกรากเสร็จแล้วปีหน้าเขาลงหลุมจั่งซี้นะ เห็นบ่พี่น้อง ความกรอบนะจะให้ดู เนี่ยเพิ่นแตกจั่งซี้เองพี่น้อง ฝนตกลงมาใส่ นี่ก็คือความกรอบของเขาเนาะพี่น้อง อันเด็ดกันนะมันก็ กินว่ากินได้บ่ก็ปาดส่วนที่แตกออกทางนี้ก็ดีๆอยู่พี่น้อง คือความกรอบของเขาล่ะพี่น้องนะ หน่วยใดที่สมบูรณ์เราก็เก็บไว้กินสุกหรือว่ากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แบบนี้ก็เก็บไว้บ่ไว้กินสุกดอกพี่น้อง เอาไว้กินส้มความกรอบนะ แต่ว่าเราบ่เก็บกินผู้เดียวพี่น้อง แล้วก็จะยามหิวก็ค่อยๆลงมาจั่งซี้ล่ะ มาเก็บกินเนาะ เหลือหลายหน่วยอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ สำหรับปลูกอยู่ปลูกกินเนาะ นี่ต้นเดียวเด้นี่พี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นแล้ว เพราะว่าลงมานี่ช่วงเช้า อันนี้เอาไว้กินส้ม